กี่ใบเนี่ย
ตอนนี้เราซื้อตั๋วแล้วนะ คนละ ยี่สิบ บาท สามใบ หกสิบ บาท กำลังจะเดินเข้างานนะคะ ทุกท่าน เวิร์บ นี่นะคะ
อันนี้ขอเป็นที่ระลึกได้ไหม ต้องฉีกเหรอครับ เอาก็ฉีกดิ
อ่ะ นี่ค่ะ คนฉีกตั๋วหน้าตาก็ดีผ่าน
อ่า จ้ะ จริงๆฉีกนิดเดียวก็พอมั้ง
<laughs>
ฉีกแล้วพี่เก็บไม่ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวไปวันนี้ไปเที่ยวงานช้างกันนะคะ
พี่อยากได้เป็นที่ระลึกไง
<laughs> อยากได้อีก ยี่สิบ บาทก็ไม่ยอม โอ้โห วันนี้ก็คือ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะคะ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศแบบสดๆเลยค่ะ
เธอเดี๋ยวขาออกค่อยมาซื้อกลับ
เออ เดี๋ยวถ่ายออก โอ้ ชี้นะคะ น่ากินมาก สราวุธเชิญอ่ะข้างใน เดี๋ยวเขาจะมีการแสดง อุ้ยฝนตก ตกฝนตก ตกฝนตก งานช้างปีนี้ฝนตก
สามสองศูนย์สอง ศูนย์เก้าแปดเจ็ดหก
<laughs> แอดมาฝนตกเลยนะคะ แอดเอาฝนมานะ เดี๋ยวแอดจะไปซื้อต้นตะไคร้ก่อน
ลงทะเบียนกับเรานะครับ ในปีนี้ โอ้เฮ้ย ออกแล้ว เอ๊ส่งเสียงมา ฝั่งนี้ครับ โอเค
สามพันปีนะครับ อาช่วงนี้เชิญทุกท่านเลยนะครับ ถ้าอยากจะร่วมรำวงคงก้ากับเทศบาลตำบลสนมของเราครับ เชิญได้เลยนะครับ ท่านนายกชัยยานะครับ ท่าน รอง ทุกท่านเลยนะครับ ท่านปลัดท่านปริญโย นะครับ
ตัวพี่นี่โอ้ยไม่นึกเลยว่าจะเคยดันย้อน
รับฟังนะครับ
มีโซนออกร้านของสินค้าที่ได้ระดับแบบ ห้า ดาวของจังหวัดสุรินทร์มาร่วมออกร้านด้วยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นการผลิตเขาเรียกว่าตะขอช้างหรือ เอ่อสิ่งที่ใช้บังคับช้างนั่นเอง ก็จะเป็นท่านบอกว่าได้ ห้า ดาวเลยทีเดียวก็จะมาร่วมออกร้านด้วยก็คือราคาที่สูงสุดอยู่ที่ราคาละ สองหมื่น บาทนะคะ แล้วก็จำหน่ายไปแล้วเนาะก็ตอนนี้ราคาที่สูงสุดที่พบในร้านก็คืออยู่ที่ราคา ห้าพัน บาทค่ะ และร้านนี้ก็จะเป็นร้านน้ำพริก ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรเนาะ ถ้าจำไม่ได้นะก็ขออภัยด้วย แล้วก็จะมีตะกร้าหวายนะคะ ตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่ให้เลือกสรรเลยค่ะ จากนั้นก็จะทำการเดินต่อไปเพื่อที่เวทีกลาง ซึ่งเวทีกลางในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนเนี่ยก็จะมี การเดินแบบผ้าไหมนะคะ ก็คือคนที่มาเดินแบบนี้เขาก็จะมีการแต่งกายด้วยผ้าไหมสุรินทร์สวยงามทีเดียวก็มีหลากหลายหน่วยงานที่เข้าร่วม และก็ภาคเอกชนและก็ประชาชนทั่วไปที่สนใจที่อยากที่จะมานำเสนอผ้าไหมเมืองสุรินทร์ก็อย่างที่ท่านทราบนะว่าเมืองสุรินทร์เนี่ยเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องผ้าไหม ถ้าคิดถึงผ้าไหมจะต้องคิดถึงจังหวัดสุรินทร์เป็นอันดับแรก และตามซุ้มต่างๆก็จะมีการแสดงที่สืบสานตำนานของสุรินทร์หรือประเพณีของสุรินทร์นั่นเองค่ะ และวันนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนก็เป็นวันที่แอดตั้งใจมากจะมาดูคอนเสิร์ตร็อกคองโคยซึ่งเป็นลูกหลานชาวสุรินทร์อำเภอปราสาทนั่นเองนะคะ เขาเป็นที่โด่งดังมากตอนนี้ก็คือทั่วประเทศเลยต้องรู้จักเขา และก็ชอบที่นักร้องเขามีการแต่งกายก็คือสุภาพแล้วก็ใช้เสื้อผ้าผ้าไหมนั่นเอง แล้วก็ดูสิคะ โอ้โห แฟนคลับตรึมตรึมตรึมก็คือได้สัมผัสวันนี้จริงๆถึงรู้ว่าโอ้ทำไมเขาถึงได้รับความนิยมมาก เพราะว่าเขาสรรสร้างบทเพลงเนี่ยได้สนุกสนานทำให้กันตรึมเนี่ยคือถึงฟังไม่ออกบางคนนะ แต่ก็สนุกสนานตามจังหวะดนตรีนะคะ วันนี้ก็พาทุกท่านมาเที่ยวงานช้างแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวคระแมกระมอมเสเรนสาวสุรินทร์ด้วยนะคะ ก็นั่นหลับฝันดีเจอกันใหม่ในปีหน้าของงานช้างสุรินทร์เพราะว่า แอดก็ได้ไปเที่ยวคืนนี้คืนเดียวเอง วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
กัมพูชามีไหมครับ อ๋อกัมพูชามีด้วยเหรอ
ช่วยจำเรียบ
ยกมือเลยครับตำรวจไม่จับหรอกครับ <laughs> อย่างนี้ครับผมเคยไปกัมพูชาแล้ว เอ่อ ไปแถวพนมเปญไปแถวโน้นนะครับ
ครับ
ผมไปเจอสาวเวียดนามคนหนึ่งสวยมากครับ
อ้าวไม่ใช่สาวเวียดนาม
เจอสาวเวียดนาม
เจอสาวเวียดนาม
ครับ
ทีนี้สาวเวียดนามอ่ะ เขาไม่มองผมเลย
ไม่มองเลย
ไม่มองเลย ผมก็เลยแต่งเพลงเพลงหนึ่ง
ชื่อว่า
ชื่อว่าเขมรอกหักครับ
เขมรอกหักครับ
ไม่รู้ค่ะ น้อมน้องรักของโอย
โอ้ จันนอ จันเนียงไสร
ยังไงไม่ท้าบังนึงบัง บังโมปีชิงนายยังไงไม่ท้าบังนึงบัง โมกนาวเจ้าอันลวง เธอไม่บังบังบานยังไงถ้าไม่บังบังบาน จึดจึดจึด จ้าจ้า ฮึบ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  ตึมมาแล้วเสียงเจ้าเจ้ามาก่อนอย่าเพึ่งหลับนอน ไปจากพี่เลยพี่แก้วอินทรี คนดีของพี่เอ๋ยอยากงาพี่พี่เลย ตึมตรึมพี่มาแล้วน้องแก้วเอ้ยพี่มาแล้ว โอ้ลาบังเอ้ย วางโมติดเนย กุมแม่มุกกันตองเนียงเอ้ยแบกน้องกันตาย บางโมติดน้อย จูบจุบน้ำบางโปร บางโมละไงเน่เนียงเอ้ยทางไงมันคออาจูบมาจุบน้ำบางโปร บางโมตระตะเลยมนางเนียงไงบางโมตระเนียงมนาง แต่อ้อมเอ้ย บางโมตระเนียงมนาง